ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำค่าใช้จ่ายในการ service นะครับCB CBR 650F นะครับ
ครับผมวันนี้ผมกับช่างหนุ่ยก็จะมาแบบว่าแนะนำแล้วก็อธิบายเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา service ของตัวรถ 650F นะครับผม แล้วก็จริงๆเนี่ยตัว 650R ก็ค่า service คล้ายๆกันนะมันจะต่างกันแค่ตัวผ้าเบรกด้านหน้านะครับผมเพราะว่าคาลิปเปอร์ปั๊มจะเป็นคนละแบบนะ ก็อย่างแรกเนี่ยไอ้พวกค่าน้ำมันเครื่องนี่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
ถ้าเป็นตัวรุ่นนี้นะครับผมแนะนำใช้เป็นน้ำมันสังเคราะห์แท้นะครับ
ครับผมก็ถ้าเป็นพวกตัว 600 cc ขึ้นไปผมก็แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% ดีกว่านะครับผมก็ไอ้ 650F กับ 650R เนี่ยมันจะใช้น้ำมันเครื่องอยู่ที่ประมาณ 2.9 ลิตรพร้อมกรองนะครับผมแล้วถ้าเป็น rate ราคาของพวกสังเคราะห์แท้ทั่วไปนี่มันประมาณเท่าไหร่ครับผม
ถ้าเกรดสังเคราะห์แท้ทั่วไปนะครับตัวนี้อยู่ประมาณ300นะครับ
ครับผมถ้าเป็นเกรดสังเคราะห์แท้แบบตัวเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ราคาไม่เกินประมาณ300นะครับผมก็พร้อมกรองพร้อมเปลี่ยนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหลักพันต้นๆนะครับผมหรือว่าบางที่ก็อาจจะไม่ถึง 1,000 ดีแล้วแต่โปรโมชั่นนะ แล้วตัวต่อไปจะเป็นตัวประมาณไหนครับผม
ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวกลางนะครับตัวนี้เริ่มต้นอยู่ประมาณ400นะครับ
ครับผมต่อไปก็จะเป็นพวกเกรดสังเคราะห์แท้นะครับผมเป็นตัวเกรดกลางๆนะก็จะเป็นพวกโมตุลเฮเทค100อะไรพวกนี้พวกกับพวกนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ400บาทไม่เกินนี้นะครับผม400บาทบวกลบนะ
ครับ
แล้วถ้าอย่างตัวท็อปๆที่เขาชอบเล่นกันนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวท็อปๆนะครับประมาณ500นะครับเป็นตัวนี้นะครับ
ครับผมก็จะเป็นตัว 7,100 ยอดฮิตนะครับผมตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ500บาทนะครับผมประมาณ500บวกๆนะ ก็ตัวนี้พร้อมกรองก็จะอยู่ที่เกือบๆ 2,000 เลยนะครับผมในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่อรอบนะแล้วไอ้อย่างระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ดีครับผม
ระยะเปลี่ยนนะครับประมาณ 4-5,000 นะครับ
ครับผมหรือว่าถ้ายืดยาวๆก็ไม่ควรเกินสัก 7-8 พันโลนะครับผมเพราะน้ำมันเครื่องอาจจะแห้งหรือว่าขาดได้นะครับ
ส่วนตัวผ้าเบรกเบิกศูนย์นะครับตัวนี้อยู่คู่ประมาณ200บาทนะครับ
ถ้าตัวผ้าเบรกเดิมเบิกกับศูนย์ Honda ก็จะอยู่ประมาณคู่ละ 200-300 บาทบวกลบประมาณนี้นะครับผมทั้งหน้าและหลังเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นไอ้ผ้าเบรกตัวนี้เนี่ยของ Nectar นะครับผมมันก็จะเกรดดีขึ้นมาอีกหน่อยนะตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่เริ่มต้นที่คู่ละประมาณ750เลยนะครับผมแต่ว่า ถ้าคนเคยใช้หรือว่าเคยเปลี่ยนกับตัวผ้าเบรกเดิมนะก็ค่อนข้างดีกว่าผ้าเบรกเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมตัวผ้าเบรกตัวนี้นะแต่ก็แลกมากับราคาที่สูงกว่าถึงประมาณ 2-3 เท่าเลยนะครับผม
ต่อมานะครับเป็นตัวกรองอากาศนะครับถ้าเป็นกรองเดิมศูนย์นะครับ แนะนำนะครับให้เอาออกมาเปลี่ยนนะครับประมาณระยะ 8,000 โลนะครับถ้าเป็นกรองแต่งนะครับเป็นกรองผ้าอย่างนี้นะครับควรเอาออกมาล้างประมาณ 4-5,000 โลนะครับ
ครับผมก็ถ้าเป็นกรองเดิมของศูนย์นะก็จะอยู่ที่ประมาณ 300-400 บาทเองนะครับผมสำหรับตัวกรองอากาศนะก็แนะนำให้เปลี่ยนทุกๆ 8,000 โลดีกว่าเพื่อป้องกันการอุดตันแล้วก็เครื่องอืดนะครับผมถ้าเป็นกรองแต่งเนี่ยราคามันก็จะเริ่มตั้งแต่ 2,000 ขึ้นไปถึง 3-4,000 เลยนะครับผมแต่ว่า ข้อดีของมันคือสามารถถอดเอาออกมาล้างได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมแล้วก็พวก Air 4 ดีกว่าตามที่เขาเคลมไว้นะครับผมแล้วอย่างพวกแบตเตอรี่เนี่ยเวลาเปลี่ยนนี่ค่าใช้จ่ายแพงไหมครับผม
ค่าใช้จ่ายนะครับจะเป็นแบตเบอร์10ทั่วไปนะครับราคาประมาณ800ขึ้นไปนะครับตัวนี้
แล้วถ้าเป็นแบตเดิมจากศูนย์นี่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
ถ้าเป็นแบตเดิมจากศูนย์นะครับราคาอยู่ประมาณ2,000นะครับ
ครับผมถ้าเป็นแบตเดิมของศูนย์ก็ค่อนข้างจะแพงนะแต่ว่าคุณภาพก็ดีกว่านะครับผมระยะการใช้งานได้ยาวกว่านะแต่ว่าตัว 650F เนี่ยจะใช้เป็นตัวเบอร์ 10 นะครับผมถ้าเป็นของแบบแบตทั่วไปก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะไม่มีปัญหานะครับผมแต่ว่าอายุการใช้งานอาจจะสั้นกว่าแบตเดิมนะแล้วอย่างพวกตัวโซ่สเตอร์นี่ควรเปลี่ยนทุกๆกี่โลดีครับผม
ถ้าเป็นโซ่สเตอร์เดิมติดรถนะครับระยะเปลี่ยนอยู่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 นะครับ จริงๆควรดูที่ตัวสเตอร์นะครับหรือโซ่นะครับถ้าสเตอร์แหลมหรือโซ่ข้อตายนะครับก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ
ครับผมค่าเป็นราคาโซ่สเตอร์แบบเปิดส่วนของ Honda ตัวรุ่นนี้นะมันจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 บวกลบนะครับผม
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นชุดสเตอร์จอมไทยแล้วก็โซ่จอมไทยด้วยเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2,000 กลางๆนะครับผมถึง 3,000 เลยนะแล้วก็ถ้าเป็นตัว โซ่ของ RK แล้วก็สเตอร์จอมไทยเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณ 3,000 กลางๆนะครับผมไปจนถึง 4,000 นะแล้วแต่เกรดโซ่นะครับผม ก็ 650F เนี่ยมันใช้โซ่เบอร์อะไรกับสเตอร์เบอร์อะไรครับ
สเตอร์หน้านะครับเป็นเบอร์15นะครับหลังเป็นเบอร์42นะครับโซ่เป็น 525R นะครับ
ครับผมก็สเตอร์นี่ก็ต้องดูรหัสดีๆด้วยนะครับผมเพราะว่าแต่ละรุ่นมันก็อาจจะใช้จำนวนฟันเท่ากันนะแต่ว่าตัวรูยึดสเตอร์มันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
แล้วต่อมาเป็นตัวหล่อเย็นนี่ควรจะเปลี่ยนทุกๆเมื่อไหร่ดีครับผม
น้ำยาหล่อเย็นนะครับควรเปลี่ยนถ่ายออกทั้งระบบนะครับประมาณ20,000นะครับหรือ25,000นะครับ
ก็หล่อเย็นผมก็แนะนำให้เปลี่ยนทุกๆสัก 20,000 30,000 โลนี่ก็ควรจะเปลี่ยนแล้วนะครับผมสำหรับหล่อเย็นนะก็คือเปลี่ยนทั้งระบบเลยนะครับผมทั้งตัวในหม้อน้ำแล้วก็ในหม้อพักนะหรือว่าถ้าเป็นรถที่จอดนานๆก็ควรเปลี่ยนนะครับผมเพื่อป้องกันตัวน้ำยาเสื่อมแล้วก็ป้องกันคราบสนิมที่จะเกิดขึ้นได้ในตัวหม้อน้ำนะ ก็แล้วอย่างตัวราคานี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ราคานะครับตัว Honda นะครับตัวนี้อยู่ประมาณไม่เกิน100นะครับ
ตัวนี้ก็จะ อยู่ที่ขวดหนึ่งไม่เกิน100นะครับผมถ้าเปลี่ยนทั้งระบบก็ใช้ประมาณ2ขวดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าอยากเป็นตัวของกั๊บถ้าเป็นหรือว่าของยี่ห้ออื่นที่เป็นพวกน้ำยาหล่อเย็นของยี่ห้ออื่นตัวเกรดดีๆก็จะอยู่ที่ประมาณลิตรละ300ถึง400นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาใช้งานต้องผสมน้ำด้วยนะครับผมแล้วอย่างเรื่องยางรถนี่ควรจะเปลี่ยนประมาณช่วงไหนดีครับผม
ส่วนยางตัวยางรถนะครับควรเปลี่ยนระยะ ประมาณ20,000นะครับจริงๆอยู่ที่การใช้งานของเรานะครับ
ก็ถ้าคนใช้งานเยอะนะก็จะดูที่ดอกยางได้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับดูที่ดอกยางได้เลย
ถ้าดอกยางมันเหลือน้อยแบบว่าอยู่ใกล้ๆสะพานยางตรงนี้นะครับผมก็ควรเปลี่ยนนะ
อืม
แล้วอย่างราคายางนี่แพงไหมครับผม
ยางตัวยางมีหลายราคานะครับตัวยางถ้าใช้ดีใช้ได้กับตัวรุ่นนี้นะครับราคาอยู่ประมาณ 7,000 นะครับ
ก็เป็นราคาต่อคู่นะครับผมก็ส่วนมากที่เขานิยมใส่กับรุ่นนี้ก็จะเป็นพวกของ Conti พวก Metzeler หรือว่าจะเป็นพวก Pirelli Rosso 2 อะไรพวกนี้นะครับผม หรือว่าถ้าใครแบบว่าซีเรียสว่าแบบเอ้ยราคามันแพงไปก็สามารถหาพวกยางมือสองที่เป็นยี่ห้อที่เขานิยมใส่กันได้นะครับผมราคาก็จะถูกลงมาเป็นครึ่งๆเลยนะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำเกี่ยวกับการดูแลรักษารถหรือว่า service ส่วนอื่นนะก็จะเป็นพวกไอ้นี่นะครับผมพวกสเปรย์หล่อลื่นน้ำยาหล่อลื่นพวกโซ่นะครับผมก็โซ่เนี่ยควรฉีดทุกๆกิโลดีครับผม
ตัวโซ่นะครับควรฉีด ทุกๆ500ถึง1,000กิโลนะครับล้างทำความสะอาดนะครับแล้วฉีดตัวสเปรย์เคลือบโซ่นะครับ
ครับผมก็โซ่เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองข้ามนะผมเห็นหลายๆคันเขาก็จะแบบว่าชอบปล่อยจนสนิมขึ้นนะครับผมแล้วก็มันจะเสี่ยงนะเวลาเราใช้งานเนี่ยมันอันตรายนะครับผมอาจจะทำให้โซ่ขาดหรือว่าโซ่เสื่อมสภาพเร็วนะครับผมแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวโซ่นะซึ่งตัวโซ่เนี่ยเปลี่ยนทีก็ค่อนข้างแพงนะครับผม ก็สเปรย์ตัวนี้เนี่ยราคาจริงๆมันก็จะมีตั้งแต่ประมาณ200 บาทขึ้นไปนะครับผมถึง 400-500 นะก็แล้วแต่เกรดนะครับผม นี่ก็เป็นคลิปมาอธิบายแบบว่าพวกค่าดูแลรักษาค่า service โดยประมาณของตัว 650F นะครับผม หรือว่าใครที่แบบว่าต้องการจะดูเป็นของรถรุ่นอื่นหรือว่าเป็นการ service ส่วนไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมผมก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้ดูกันนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ